สวัสดีครับ ผมอาจารย์ธนูดูดาว ห้อง หนึ่งศูนย์ห้าห้า ผู้เชี่ยวชาญด้านโหราศาสตร์ไทย กลับมาพบกับผมอีกครั้งครับสำหรับคำพยากรณ์ทั้ง สิบสอง ราศีในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ความรัก การงาน การเงิน อุปสรรค โชคลาภ จะมีหรือไม่ ดวงของคุณจะรุ่งหรือจะร่วงในช่วงใด มาพบกับคำตอบกับผมแบบชัดๆกันเลยครับ ชาวราศีเมถุนคือผู้ที่เกิดในระหว่างวันที่ สิบสี่ มิถุนายน ถึง สิบสี่ กรกฎาคม ชาวราศีเมถุนสำหรับปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นี้จะเป็นเช่นไร ราศีนี้ครับเป็นอีกราศีหนึ่งที่มีเกณฑ์การแต่งงานและการใช้ชีวิตคู่โดยชัดเจน โดยปกติแล้วชาวราศีเมถุนนั้นเป็นคนช่างเลือก มีคนเข้ามาเยอะก็ใช่ว่าจะถูกใจนะครับ แต่คราวนี้คุณจะลงเอยกับคนที่ใช่อย่างแน่นอน เพราะนอกจากเกณฑ์การแต่งงานของท่านแล้ว ดวงของคุณยังเด่นชัดในเรื่องของการมีบุตร แปลว่าคุณแต่งงานได้ไม่นาน คุณก็จะมีบุตรหรือบริวาร ส่วนผู้ที่คบหาดูใจกันและยังไม่ได้แต่ง คุณก็จะมีเกณฑ์นี้เช่นเดียวกันครับ ส่วนผู้ที่มีรักแล้วเลิกลากันไป คนเก่าจะกลับมา เรื่องงาน ถ้าเป็นผู้ที่ทำงานที่จะต้องเดินทางอยู่ตลอดเวลาจะส่งผลดี เดินทางใกล้ไกลจะมีโชคลาภและยังมีเกณฑ์การศึกษาต่อยังต่างประเทศ ส่วนเรื่องการเงินจะมีเกณฑ์การใช้เงินเยอะ แต่ก็ไม่ต้องห่วงนะครับ เพราะหลังจากที่จ่ายไปได้ไม่นาน ก็จะมีเงินกลับมาเป็นก้อน ดวงดาวต่างๆค่อนข้างจะเป็นใจทีเดียวครับ แต่ก็ต้องใช้สติทุกย่างก้าว ชาวราศีเมถุนนั้นควรเดินทางสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทางทิศเหนือและทิศตะวันออก ตามศรัทธาของท่าน และท่านอย่าลืมพาคู่ของท่านไปด้วยนะครับ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านโชคดี จงใช้ชีวิตอย่างมีสติ อย่าประมาท ดวงจะดี แต่ถ้าท่านไม่ทำอะไร คงไม่บังเกิดผล ดวงจะร้าย แต่ถ้าท่านระวัง คงจะทำให้ท่านผ่านเรื่องร้ายๆนี้ไปได้ นอกจากคำพยากรณ์ทั้งหมดนี้แล้ว หากคุณมีปัญหา มีความทุกข์ มีเรื่องปรึกษา ให้ผมช่วยแก้ไขปัญหาชะตาชีวิตของคุณ โทร หนึ่งเก้าศูนย์ศูนย์ แปดแปดแปด ศูนย์สามหนึ่ง ห้อง หนึ่งศูนย์ห้าห้า ขอให้ทุกท่านโชคดีบารมีเกิด ขอบคุณครับ